มีดแป้งนะ
กับข้าวรอบดึกวันนี้
ไม่ อาบน้ำเลย
กับข้าวรอบดึกของวันนี้นะครับวันเสาร์
เห็นมีดไหมนั่นน่ะเออนั่น
โอ้ตายแล้วมี
มัดมัดเงินตายเลยนะเต้
เสียเต้เขานะวันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ ผู้สนับสนุนนะครับเลี้ยงเลี้ยงข้าวผมวันนี้
โอ้ยมีดก็ได้
โอ้ตายแล้วมีดก็ไม่เข้าอีก
พอแล้ว
เอาละใช่ไหม นี่เขาสั่งข้าวให้ผมทานวันนี้เขาจะมีเมนูอะไรเอ่ย
นี่ไม่เกี่ยว
น้องเต้นะครับ เขาสามแปดเขาไม่มีใครซื้อแต่เขาซื้อคนเดียวนะครับ อันนี้ของใครของพี่ปะ
ไม่ต้องแกะดูกัน
ให้แกดูก่อนใช่ไหม
ใช่ของพี่เป็นไก่
เป็นไก่บ้าบอกพี่ไม่กินไก่อันไหนหมูอันไหนไก่
ไอของพี่อะเป็นหมู
อันไหนไก่
พี่ต้องดูกันอะ
อันนี้ของใคร
ไก่
ได้
เราจะรู้ได้ไงว่านั้นเป็นไก่เป็นหมู
ดูยังไง
กัด
หืม ไม่รู้เลยไม่ก็ไม่ได้อันนี้
ดู
เอ้ย
อันนี้หมู
อ๋อ อันนี้หมูนะครับ
อืมนั่นไก่
เป็นสเต็กนะครับวันนี้
ใช่ตัวหน้า
โอ้เมนูดึกวันนี้กันนะครับ
อ๋อของผม
เล่นเกมกัน
โอ้อันนี้ไก่ไก่
ไม่ผมไม่มีผักมาบ้างวะ
ไก่ป่ะ
ไก่
โอ้อันนี้เนื้อเนื้อไก่มันจะเป็นโอ้เนื้อไก่มันจะ
มันต้องเป็นสเต็กถึงจะมีให้
นี่ไงเนื้อไก่
หลายสิบปีที่เราไม่ได้กินไก่คือเนื้อไก่ไม่
ลองมึงเถอะว่า
เก่งยิ่งจะไปจับ
ปวดขาปวดขา
บักอาม
เดี๋ยวพาไปเห็ดปูนมือ
แค่จับคงไม่เป็นไรนะ
อืมเดี๋ยววันนี้
มันไม่มีผักนะ
วันวันเสาร์
ใช่สเต็กปลาไม่มีขาย
ดูไอ้เต้ไม่มีผัก
เอา
อ๋อสเต็กปลาไม่มีผัก
เอาปลาไม่มีผักบ่
จักบาทเต้
โอ้ แปดสิบเก้าบาท
เออ
แต่ของน้องเต้จะมีอะไรอีกหนึ่งอย่างนะครับเขาเขาคืออย่างเดียวเขาไม่จบนะครับ เป็นข้าวผัด ข้าวผัดเบคอนนะครับ เออสุดยอดเลย นะครับ ดึก
แล้วไปไหนตั้งกิน
เล่นเกมกันนะครับดึกมาก เนี่ยนะครับคือวิธีของน้องเต้เขา นี่
มันกินง่าย
หนึ่งกล่อง สเต็กปลากับข้าวผัดเบคอน ดิ ธรรมดาที่ไหนเขาอะ เล่นเกมด้วยได้ไหมแล้วก็อันนี้ด้วยได้ไหม
ตายที่ไหนล่ะ
เออ <laughs> พูดถึงเครื่องเขาแล้วก็ไม่อยากจะพากเลยนะครับ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ จอหนึ่งหมื่นบาท จะให้ดูน้องเต้เดี๋ยว อันนี้คือเขาจะต้องชนะในเกมนี้ อันนี้เองดูตัวอย่างใช่ไหม
ตัวอย่างอะไรในหนัง
บอ
กินเอาแรงก่อน
อืม
ใช่น้องเต้ก็ดูน้องเต้ทานก่อนนะครับ เป็นทานนั้นเป็นตาแซ่บไงน่าอร่อยไง เออ ทานเสร็จแล้วบอกพี่นะ
โอ้มากินง่ายแล้วเนาะเพื่อนกินไม่ได้ดี
ทำไม ทำไม ยังจ้ะ ยังไม่ทานเดี๋ยว ไอ้นี่ก่อน
จะได้สเต็กปลาไม่มีผัก
ทำไมอ่ะ โอเคใส่อีกรอบนึงว่ะ โอ้โห
อยากจะบอกว่า กินก้อนนอนเพราะไม่กินก็เคียนตอนนี้แล้วก็ไปกินเขามันก็เวิร์ก มันต้องกินแบบว่าตอนที่เรากำลังจะนอนเลยอะไรอย่างนี้นะเข้าใจปะ ตอนนี้คุณปังปุรุเย่อะไรอย่างนี้นะ
อย่าลืมล็อกประตูด้วยนะอะไร
บอกคุยไปนี่ เสียงไง
คุยใครนะ ปังนะนี่ไม่โทรมาหาลุงเลยนะ ปังเนี่ย
โบอีปานปวดขา
อ๋อ อืม เป็นไฟยังกินไหมเนี่ย
กินดิ
เอาเหรอ อืม เป็นไฟก็อร่อยแล้วว่ะ
ของพี่ก็มีนะ
เหรอ เดี๋ยวพี่ลองกินรอบดึก
ของพี่
ดึกกว่านี้
อะไรเก็บกินยากกับยังไม่
โอเค ขาดได้มากเลย อันนี้หมดนะครับนี่ไม่เหลือได้ แซ่บทุกเมนู โอเค
อืม
ชูศิลป์ Channel
ร้านเขาบอกว่าให้ถุงใหญ่มาหน่อยนะคะ
เหรอ นี่รอบดึกกันอีกแล้วนะครับ
ใช่ อันนี้จะอันนี้จะเป็นอ่าสเต็กปลาแล้วก็สเต็กหมูนะคะ อันนี้เป็นของอะไร
โอ้ยรอบดึกกันแล้วเนี่ยมันดึกมากเลยเนี่ย
อันนี้เป็นหมูเอาผักผักอยู่ใส่
เอาพักไม่มี
ใช่สงสัยผักไม่สงสัยผักหมด
โอ้แต่วันนี้ชูศิลป์ Channel ทำไมสวยจังวะ
ตักเลย
อี
นี่นี่มาดูสเต็ก อันนี้หมูคือปลา
ไม่ไม่ไม่อยากดูสเต็กอยากดูคนสวย
โอ้ยสวยอยู่แล้วจ้านี่จ้า
เอาสเต็กปลาคือมีผัก ของไอเต้คือมันมีแต่อันนี้สเต็กหมู
อืม
บอก
เออสเต็กหมูมีผักสเต็กปลาจะไม่มีผัก เอออันเนี้ยอันเนี้ยหมูครับ
โอ้มึงก็รู้ดอกหมูน่ะนะ
บอกใส่ลองสีเบิ่งดูอ๋อหมูหมูไหม
เออ
เออลองลองลองจิกจิกซิมเนี่ยโอ้ดู
หมู อันนี้เนื้อหมูนะคะ
รอบ
สเต็กหมู
อืมรอบดึกกินกันดีเหลือเกิน
ใช่จ้ะ
อือ
เดี๋ยวเราจะลองชิมน้ำจิ้มก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจะลองชิมน้ำจิ้มก่อนอันนี้เป็นซอสซอสซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริก ซอสอะไรก็กินไปก่อนนะคะแล้วก็จิ้มแบบนี้นะคะ เข้าปากค่ะ อือหือ
เป็นไงรอบดึก
อร่อยหมดเลย
ไม่จะไม่อ้วนบ่
อืม
นี่อีหล่าอีหล่าวิ่งมาเมื่ออื่นเลย
ยก ยกคอยก็จม อืม
กินก่อนนะครับ
เออ มันไม่สองน้ำจิ้มไหม
อืม อ่ะแล้วกินน้ำเซ็กปลาเอ้ยเซ็กปลาให้ของอีแม่บ่
ไม่ใช่
เนี่ย โอ้นี่มีแต่ นะครับวันเสาร์เย็นวันเสาร์รอบดึกกัน
อ่าก็ อืม
นี่เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อืม อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับดูที่คุณๆเนี่ย
อร่อยไหม
ดีใจผัวกลับมาจากงาน
อืม อืม
เป็นไงเปรี้ยวป่ะ
ไม่ใช่ อร่อยอยู่
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบ กินคำแรกมันจะไม่อร่อยพอกลืนไปแล้วโอ้โหแซ่บ
โอ้โห เลย
<laughs> แมนจ้ะ
นี่เอาอันนี้ของใคร
อ๋อ ของแป้ง
เอาละเอาชิมได้ไหมนี่
<laughs> ได้
เอาจับฉีกมาให้จะกินเนี่ย อื
อย่างมันเอาพักจริงหรอวะ
อ
ยังอยู่ในตู้เย็นอืม
อะไรน้ำจิ้มอะไรที่มันแปลกๆนี่ใช่ป่ะ
อ่า ค่ะอร่อยจริงพ่อ
เหรอ
ใช่อะ
เออมันเป็นไอ้นี่
ใช่อะ อืม มันเป็นแบบ
อ๋อ
พอพอตอนเราเอาเข้าปากปุ๊บมันจะรู้สึกเหมือนไม่อร่อยแต่พอเคี่ยวดึบๆไปแล้วอ่ะ
อืม อืม ใช่ป่ะ
แซ่บ
มีผักเยอะมากเลย
เฟรนช์ฟราย
เดี๋ยวดูของคุณแม่นะครับ
อุ้ยไม่ทายก่อนก่อนตาย
บอ
เอามาชิม
ดู อือหือ
ดูกินพัก
เอ้ยเราขอดูเนื้อก่อน เนี่ยเดี๋ยวบางทีแค่คุณแม่ดู
อืม
มือล่างไม่ดู
อันเอาละ <laughs> อันนี้เป็นเนื้อปลานะคะทุกคนอุ้ยเนื้อปลาน่าอร่อยมากเลยพอดูดูความแบบนี้โอ้โห
เออเว้ย มันสุดยอดมาก
เนี่ยพ่อดู
อืม
อือหือ
ปลารอบดึกกินดีกันเลย
กินแล้วก็แน่นท้องงาน
อือหือ ไงนะจิ้ม ไป
น้ำจิ้มมันมีสองกระปุกกระปุก
ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะกระปุกรอบแรก
เออเหมือนกันแหละ
ไม่เหมือน
เนี่ยเลย อืม
อร่อยไหม
ละมุนในปากเลยแซ่บมากเลยจ้ะ
ไหนไหนไหนให้ให้พ่อชิมจะกินนะ
อร่อยมากเพราะอันนี้อันนี้ละมุนในปากมากเลย
เป็นปลานิลปะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เหรอ
อืม
เอาน้ำจิ้มอันนี้ใช่ไหมเอ้ยนี่อันนี้ดินี่ดิ
เลยที่มีเอ้ยน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มปลา
ก็เป็นแต่แซ่บเห็นละ
เดี๋ยวน้ำจิ้มปลาเขานะครับมันเป็นน้ำจิ้มหรือเป็นอะไรเขาดูนี่มาดูเลยใส่มาก่อนแล้ว
เป็นไงละมุนในปาก
อืม แซ่บมาก อืม อันนี้มันเป็นอะไรเมนชีส ไม่ใช่เมนชีสเดี๋ยวหลังคาแล้วเนี่ย หืม มายองเนส เหรอ อันนี้เป็นมายองเนสนะ เห็นไอ้เต้บอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมเต้
ผมเดาเอา
เต้ เดาเอา
ใช่
อือหือ อร่อยมากคุณแม่
ต้องกิน
อืม จะไม่เห็นหน้าคุณแม่นะครับคุณแม่แกไม่อยากออกสื่อ
ไม่ไม่เอาไม่ถ่าย
เพราะว่าแกอยู่ในช่องของอ่าออนเล็กเด็ด <laughs> แก อืม
สวยเลย
อันนี้มายองเนสเนี่ย จะเบอร์เลย อืม ชุดชุดละแปดสิบเก้าบาทเหมือนกันนะครับกับกับใช่
อะไร
อันนี้ร้อยยี่สิบบอกฟ้านะ อือหือ
อืม
อืม อืมตกทิ้ง
อะไร
ขยะทิ้งขยะเลย
เนี่ย
พักแกที่ทำรวมเมื่อกี้ไง นี่คุณแม่ก็จะกินแบบนี้ นี่เขาจะกินเป็นเมี่ยงเลยนะครับ <laughs> เมี่ยงปลา สเต็ก เมี่ยงปลาไปเลยนะ แกกินแกจะกินอย่างงี้แกชอบกินผัก
อันนี้แซ่บอยู่
นี่ อืม เมี่ยงปลา เมี่ยงสเต็กปลา เป็นไฟพวกเนี้ยมันเพลงนะเป็นไฟวะ อืมแกแปลว่าแกลองจิ้มน้ำไอ้นี่นี่น้ำจิ้มเนี่ย
ชิมละ
ชิมยัง
ชิมละ
เป็นไง
มันอืมมากก็จะ
อืม บ่ไม่มันจะออกแบบไอ้นี่ไง ออกแบบ สไตล์แบบยังไงไม่รู้มีเรเดียน
พี่แป้งกินมะเขือเทศไหม
อืม แป้งถ้าไม่กินมะเขือเทศมาให้แม่นะ
เอามา ผักหอมอ่ะ มาเลย
โอ้วันนี้วันเสาร์แล้วครับวันหยุด พรุ่งนี้มีโปรแกรมว่าจะไปกินร้านสเต็กแดกตับแต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า <laughs> ถ้าถ้าชูสินให้ อ่า
หัวหอมยังไง
งบก็ไป เอ้ไปกินไปกินหอยนั่นเด้ของร้านเขาก็มีร้านแซ่บเนี่ย อืมแต่ไปทำคลิปชูสินไปทำคลิปเล่นแหละ ผีแกไม่ว่าดอก อืมคุณแม่ชอบนะครับกินผัก
อุ้ย มุนหมดเลย
อืม
นี่อร่อยดีนะ
มาอย่างเนี้ย
อืม
อย่างนี้เราไม่ต้องทำมาข้าวก็ได้ให้เต้สั่งมาให้กินก็ได้นะแบบเนี้ยนะ เห็นเต้มันสั่งกินทุกวันได้ อืม มันเป็นปลาอะไรเจ๊สเต็กปลา
ไม่รู้มันเขียนว่าแค่ปลาไง
เหรอไม่ได้บอกใช่ไหมเป็นปลาแซลมอนเป็นปลาเป็นปลาปลาไอ้นี่เรา
เนี่ย
แต่ว่าได้แซลมอน
จ่ายแล้วอยู่
มันเป็นแบบ เออ ไม่ได้ไปดูที่ร้านเขาเนาะ
ดูไม่ได้ที่ร้านเขาน่ะ
อืม
อืม
อืม แซ่บมาก
นี่ใหญ่ดี
มีกลางป่ะ
อืม
ใช่ไหม มีกลางป่ะ
บ้า เนี่ย
นี่นะ
อืมไก่
เฮ้ยไก่ไม่ติด มันมีกลางไม่มีเลยเนาะมันเอาแต่เนื้อมาล้วนๆเลย
ไม่มี
ก็จะมีหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่เนี่ยคือแม่กินแล้วมันจะไอ้นี่มาก อืม
โอ้ยยังไม่ตาย จับ
นี่แหละใส่หอมหัวใหญ่ ใส่กับมายองเนสโอ้
<laughs> แซ่บเป็นแต่แซ่บเสียของอีเมียมันนุ่มไง มันเป็นเนื้อปลา
อืม เดี๋ยวไปนี่ไปกินแตกแต่ตับอ่ะไปดิเออ
อืม
อืม
อร่อยของเขาน่ะ
เอา
แซ่บ
เรื่องของตัวเองเถอะ
ปลาของตัวเองอยู่ด้วย
มันหมูมันบ่
บอก
มันปลา
มันเป็นปวดเขียวไง
เออพอแขกก็ยังสั่งหมูอยู่
นะ
อืม โอ้โห ไม่ผมเหมือนมีไฟสองดวงเฮ้ยไม่ใช่
อื ม นุ่มดีวะ
อร่อย นี่แป้งไม่กินเนื้อปลาจะเมื่อเหลือได้แป้งให้แม่
อย่าลืมนิดพิษ
อะไรมั้ง มันหอมเหมือนคือพวกนี่วะ
อืม ผักแบบ
อ๋อเปิดประกัน อืม
แซ่บ
มันต้อง
ไม่เห็นน่ะไม่เห็นน่ะเห็นแต่ปาก นะครับ รอบดึกกัน นี่กินข้าวไปแล้วรอบนึงเนี่ยนี่ เออนี่รอบรอบดึกนี่นี่ แน่นอนเลย
ปลาแซ่บอยู่เนี่ย ปลาอะไร ต้องคุยสิ
อ๋อเป็นเมี่ยงไปเลยนะครับ อืม อือหือ แซ่บหลายคุณแม่ ถึงว่าไอเทมันชอบกินเออมันก็ไม่บอกว่าแซ่บขนาดนี้ เออ มันเป็นร้านอะไรร้านติดปากบ่
ไม่
มันเป็นร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้าน ยู เอส Steak
ยู เอส Steak
ใช่
อ่าเดี๋ยวพี่มันอยู่แถวบ้านเราปะ
อยู่แถวนี้แหละแต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปนั่งกินทานเองไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ พี่รู้จักเอ่อพี่ควบคุมอยู่แถวนี้อยู่ พี่ไปส่งของบ่อยอยู่ เอ ชูสิน Channel กินเละเทะมากเลยนะครับเขาบอกว่าหมูไม่อร่อยดูฉีกกินแต่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> จริงๆจะแป้ง
อืม นี่มายองเนส
เอา
ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมแล้วนะครับเป็นเมืองทอง
ได้เอเออีกอะ
อือหือ
ที่เปิดบ้านชนะ
ได้เอเออีกอะ
สองต่อหนึ่งนะครับ เดเทโรได้ประตูขึ้นนำจากอดิศักดิ์ไกรสอนทำเข้าประตูตัวเองนะครับก่อนที่อาจารย์มีชัยเย็บแล้วก็ปรเมศวร์อภิไลยิงแซงทำให้เมืองทองเก็บสามแต้มมีเพิ่มเป็นสิบห้าแต้มนะครับ
อืม เนื้อปลาแม่จะอร่อยชอบมาก
ทั้งหมดนี้คือการถ่ายทอดในวันนี้นะครับผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกิดชัยคุณโตต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
จ้า <laughs> คนทำคลิปยกไปเลยไหมล่ะ อ๋อ
ชูศิลป์บอกยกมาเลยนะครับ โอ้ ยกหนีชูศิลป์ก่อนชูศิลป์กินแต่แป้งหมดเลยครับ มันประเสบ ระบาดระบมัก อืม
นี่มาเอาแป้งนี่
อืม อืม
นี่ไม่กินแป้ง
ไม่หมดแล้ว
นี่คุณแม่กินพัก คุณแม่ชอบพัก เดี๋ยวพักให้คุณแม่
มาเลย
นี่
ไม่เอา
หื
ไม่เอามันแล้วนะ
เออกินปลา
ยำกินมันไม่แซ่บเลย
อร่อยกว่า เอออันเนี้ยมายองเนสเนี่ยอร่อย อืม อืม
อืมอร่อยจริงด้วย
นี่ชิ้นใหญ่ดี
อืมเฟรนช์ฟราย ตอนแรกเห็นนึกว่าปลากระโพก <laughs> ที่อ่ะคือเห็นต้องรู้อะทางสเต็กอะไรสเต็กปลา
อืม หมูมันกินยาก
อืมไม่หมู
หนูเนี่ยแข็ง
อืม แซ่บก่อนมามาเลย
นี่กินข้าวไปรอบนึงแล้วนะเนี่ย
อืม มันอร่อยมันเองนะไม่ขาวๆมายองเนสอ่ะ
ใช่อะ อือหือ
อันนี้แม่สวย
อืมเนี่ยอันนี้ก็เหลือ เป็นแบบ
อ๋ออิ่ม
อืม
คุณแม่ไม่กินหมูป่ะ
อันนี้ไก่ไอ้เท่ง
อืม
ได้ยัง ถอนออกยังถอนออกยัง ถอนออกได้ได้เองสองสามพันนั่น
อือหือ
ไปวัดจักโมงสามโมงเหรอ
อืม
สามโมงเด้อไปวัดน่ะ เออ สามโมงเช้า อืม
อืม
สามโมงเช้า
อันนี้ เนื้อสเต็ก แซ่บมากเลยนะครับ สเต็กรอบดึกนะครับผม บรรยากาศ วันเสาร์นะครับ อืม แซ่บมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ